พระจริงหรือเก๊ดูยังไง การสะสมพระเครื่องถือเป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน พระเครื่องไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนห้อยบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ยังกลายเป็นวัตถุทางศิลปะ ประวัติศาสตร์ และเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงมาก ปัญหาที่ตามมาคือ พระเก๊หรือพระปลอม ถูกผลิตออกมามากมายจนทำให้หลายคนสงสัยว่า แล้วเราจะดูยังไง ว่าพระจริงหรือเก๊ บทความนี้จะเล่าเรื่องอย่างละเอียด โดยไม่ใช่แค่บอกวิธีดูพระ แต่ยังรวมถึงที่มาของการสร้างพระเครื่อง การปลอมแปลง วิธีคิดของนักสะสม และเหตุผลว่าทำไมการดูพระจึงไม่ใช่เรื่องง่าย พระเครื่องคืออะไร ทำไมจึงมีคุณค่า พระเครื่องเริ่มต้นขึ้นจากการสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกในพุทธศาสนา เช่น การสร้างพระเนื่องในงานบุญ งานก่อสร้างวัด หรือการเฉลิมฉลองเหตุการณ์สำคัญต่างๆ พระเหล่านี้มักบรรจุด้วยมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ เช่น ดินจากเจดีย์ ผงพุทธคุณ สมุนไพร หรือโลหะจากเครื่องใช้ในวัด เมื่อเวลาผ่านไป พระเครื่องเหล่านี้ถูกมองว่าไม่เพียงแค่เป็นวัตถุที่ระลึกเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองผู้ครอบครอง ทำให้มีการห้อยพระเครื่องเป็นเครื่องราง นำไปสู่ความนิยมสะสม และการซื้อขายแลกเปลี่ยน คุณค่าของพระเครื่องแบ่งได้เป็น 3 ด้าน คุณค่าทางศาสนา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คุณค่าทางศิลปะและประวัติศาสตร์ แสดงฝีมือช่างและรูปแบบของยุคสมัย คุณค่าทางเศรษฐกิจ บางองค์มีราคาหลักล้านบาท ทำไมถึงมีพระเก๊ เมื่อพระเครื่องกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าในตลาด ย่อมมีผู้ไม่หวังดีสร้างพระปลอมขึ้นมาเพื่อล่อลวงนักสะสมและผู้ศรัทธา พระเก๊มีตั้งแต่ระดับปลอมอย่างหยาบ ที่ใครเห็นก็รู้ทันที ไปจนถึงเก๊ฝีมือสูง ที่เลียนแบบเนื้อหา พิมพ์ และความเก่าได้ใกล้เคียงพระแท้มาก การปลอมแปลงมีหลายเหตุผล เช่น หวังผลกำไร ทำพระปลอมออกมาขายเป็นล้าน สร้างเพื่อหลอกเล่น ทำพระเก๊เพื่อทดสอบสายตาของเซียนพระ ความนิยมที่สูงขึ้น เช่น พระดังอย่างหลวงพ่อทวด หลวงพ่อโสธรหรือพระสมเด็จ มักถูกปลอมมากที่สุด วิธีการดูพระจริงหรือเก๊ 1. ดูจากเนื้อหา พระแท้มักมีความเก่าธรรมชาติ ไม่ใช่ความเก่าที่ถูกทำขึ้น ดินเผาจะมีรอยยุบตัว ผิวกร่อนยังเป็นธรรมชาติ เนื้อโลหะเก่าจะมีการออกซิเดชันหรือสนิมเขียว สนิมแดง ที่ค่อยๆก่อตัว ไม่ใช่การพ่นสี ดูจากพิมพ์ทรง พระแท้แต่ละรุ่นมีพิมพ์ชัดเจน เช่น เส้นสังฆาฏิ รอยจีวร หรือรูปแบบใบหน้าขององค์พระ พระเก๊มักมีรายละเอียดผิดเพี้ยน บางเส้นไม่คม หรือทำให้คมเกินไป ดูจากความเก่า พระแท้ที่มีอายุหลายสิบหรือหลายร้อยปี ต้องมีคราบฝุ่น คราบกรุ ร่องรอยการใช้งานที่สมจริง พระเก๊มักเร่งทำเก่า เช่น ใช้กรด ใช้ดิน หรือการขัดถูจนไม่เป็นธรรมชาติ ดูจากประวัติ พระแท้มักมีที่มา เช่น ได้จากวัด สืบทอดในครอบครัว หรือมีใบรับรองพระแท้ พระเก๊มักไม่มีประวัติที่ชัดเจน หรือเล่าเรื่องสับสน ใช้เครื่องมือ ปัจจุบันมีเทคโนโลยีช่วย เช่น กล้องขยายพิเศษ กล้องส่องพระแบบไฟ LED ที่เห็นรายละเอียดของมวลสารได้ชัดเจน ทำไมการดูพระไม่ใช่เรื่องง่าย แม้จะมีหลักการ แต่การดูพระจริงๆ กลับไม่ง่าย เพราะ 1. พระแต่ละองค์มีเอกลักษณ์เฉพาะ แม้สร้างจากพิมพ์เดียวกัน แต่สภาพการใช้งานทำให้ไม่เหมือนกัน การปลอมแปลงพัฒนาไปเรื่อยๆ ปัจจุบันบางพระเก๊ใกล้เคียงพระแท้มาก ความเชื่อมีผล หลายคนตัดสินจากความศรัทธามากกว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้น การจะบอกว่าองค์ไหนแท้หรือเก๊จึงต้องอาศัยทั้งประสบการณ์ ความรู้ และสายตา เซียนพระ ผู้ตัดสินพระแท้เก๊ ในวงการพระเครื่องมีบุคคลที่เรียกว่าเซียนพระทำหน้าที่เป็นผู้ชี้ขาดว่าองค์ไหนแท้หรือเก๊ ความน่าเชื่อถือของเซียนพระขึ้นอยู่กับชื่อเสียงและประสบการณ์ หลายคนสามารถแยกพระแท้จากเก๊ได้เพียงแค่เหลือบมอง แต่ก็มีข้อถกเถียง เพราะเซียนพระบางคนอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อน เช่น ซื้อพระไว้แล้วบอกว่าแท้เพื่อปลั่นราคา การรับรองพระแท้ ในปัจจุบันมีการจัดงานประกวดพระเครื่อง เพื่อให้มีคณะกรรมการตรวจสอบว่าองค์ไหนแท้หรือไม่ ผู้ที่ได้รางวัลมักมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันที นอกจากนี้ยังมีการออกใบรับรองพระแท้จากสมาคมพระเครื่อง หรือหน่วยงานเอกชนที่น่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตาม ระบบนี้ก็ยังไม่ 100% เพราะขึ้นกับมาตรฐานของแต่ละสมาคม มุมมองทางวัฒนธรรม คำว่าพระเก๊ไม่ได้หมายถึงเพียงวัตถุปลอม แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาสังคมไทยที่ความศรัทธาถูกเปลี่ยนเป็นธุรกิจ บางคนซื้อพระเพราะหวังผลกำไร มากกว่าความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในอีกด้าน การแยกพระแท้จากเก๊ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสนุกในวงการพระเครื่อง คล้ายกับการสะสมของหายากในวงการอื่นๆ บทสรุป พระจริงหรือเก๊ดูยังไง คำตอบคือ ต้องใช้ทั้งความรู้ ประสบการณ์ และเทคโนโลยีประกอบกัน การสังเกตเนื้อหา พิมพ์ทรง ความเก่า และประวัติเป็นสิ่งสำคัญ แต่เหนือสิ่งอื่นใด การบูชาพระเครื่องไม่ควรยึดติดเพียงแท้หรือเก๊ในมิติของมูลค่า หากแต่มองถึงคุณค่าทางจิตใจ และศรัทธาที่เรามีต่อพระพุทธศาสนา ในท้ายที่สุด พระเครื่องเป็นเพียงสัญลักษณ์ สิ่งที่จะปกป้องและคุ้มครองเราอย่างแท้จริง คือศีลธรรมและความดีที่เราประพฤติในชีวิตประจำวัน